Down, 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 down. Get out of your mind! Get out of your mind!
สวัสดีครับพบกับผมนะฮะเกมทรงไทยกับช่องแม่งเกมว่ะ SHOCKGER เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะเราก็ไม่ได้ unbox รองเท้ากันเลย เพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่า ผมพูดตรงๆนะครับว่าเราอาจจะแบบ หมด passion แต่วันเนี้ย ผมมีสิ่งที่ทำให้ ผมมี passion ในการวิ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือ ซื้อรองเท้าใหม่แม่งเลย จัดรองเท้าใหม่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับทุกคนที่ อยากวิ่งเพราะมันตื่นเต้นเนาะจะได้ใส่รองเท้าใหม่ไปวิ่งกันเนาะวันนี้หลังจากที่เรา unbox โหมานานแล้วก็ห่างหายไปนานต้องขอโทษด้วย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมตรงนี้เหมือนเดิมให้หน่อยนะครับ เพื่อกำลังใจเล็กๆของพี่ๆทุกคนเนี่ย ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยวันนี้เราจะมา unbox เจ้าตัวนี้ครับ Nike Racing นะฮะ กล่องนี้ก็คือ อะไรมาพร้อมกันครับ ว้าว ว้าว ทุกทีก็จะเป็นถ้าเป็นพวก Nike Racing กล่องขาวกล่องดำเนี่ยก็จะมีถุงให้เนาะอันนี้เป็นถุงนี้ครับ ว้าว ก็คือเป็น Nike Vapor Next 4นะฮะ อันนี้มันถุงกาแฟเนาะผมดูคร่าวๆแล้วอาจจะเป็นดีไซน์เกี่ยวกับ Roaster หรือเปล่าเนี่ย Roaster by Nike ก็คือคล้ายๆกาแฟเนาะถุงกาแฟเมล็ดกาแฟหรือเปล่าถ้าผมผิด อะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ก็วันนี้เราจะมา unbox ตัวนี้ครับ ก็คือนี่ฮะ อย่างแรกก็เป็นถุงนี้นะฮะก็คือนี่ Zoom Next 4นะฮะเป็นถุงคล้ายๆแบบ ผลิตภัณฑ์เมล็ดกาแฟเลยนะฮะ ก็คือนี่เป็น season FA น่าจะเป็น 2025 นะของปีนี้นะฮะ ก็คือ นี่คือ Here is no finish line เนี่ยเป็นโน้ตด้วยมีโน้ตให้ด้วยนะ แล้วก็เป็น roaster นะ เป็นคล้ายถุงกาแฟ รองเท้าที่เราจะมาวันนี้ จริงๆผมชอบคู่นี้มากเพราะว่าเป็นสีดำ มาแล้ว เป็นสีคล้ายกาแฟเลยเห็นไหมเพื่อนๆสีดำ black แล้วก็ตัวเนี้ย คล้ายๆแบบป้ายเมล็ดกาแฟด้วยนะ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูอีกที เห็นไหมเป็นป้ายคล้ายเมล็ดกาแฟ มีป้ายนี้ด้วยโอ้โหเจ๋งมาก แต่ราคาไม่เอาเรื่องเลยนะ 9,400 บาทครับเพื่อนๆ โอ้โห แพงกว่า Next ทั่วไปประมาณ 1,000 บาท แพงกว่ารุ่นพิเศษที่เขารีอีกเนาะ ก็แต่ความสวยของมันต้องยอมเพราะว่าผมเป็นคนชอบสีดำนะ แล้วก็นี่ครับพื้นเนี่ยก็จะได้ความสีน้ำตาล แบบโกโก้ กาแฟเลยนะ แล้วก็เนี้ยก็คือแบบเห็นปะ เป็นลายแบบคั่วแบบ เขาเรียกอะไรกาแฟคั่ว คั่วแบบเมล็ดกาแฟเนาะมันกระเด็นลงอยู่นี้เป็น texture แล้วก็ข้างหลังตรงนี้เนาะ อันนี้มาดูรายละเอียดกันก่อนนี่ครับเป็น reflect เล็กๆของ Nike อยู่แล้ว แล้วก็ตรงชอบตรงข้างมากเลยอะ บ้านเขียนว่า Rose Racing ก็คือแบบ ถนนแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปี 2025 นะ ไม่รู้ว่า 04 นี่เกี่ยวกับเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจตรงนี้เป็นแบบ reflect นี่วิ่งวิ่งด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ไอ้นี่เหมือนเดิมครับ ก็คือเป็นแผ่นคาร์บอน Flyplate เหมือนเดิมตรงนี้เนาะ ผมว่าเอาดูครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่า คล้ายๆกับ Next 2 เหมือนกันนะเพื่อนๆ ผมยังไม่เคยใช้เลยนะโห อันนี้เป็นคู่แรก แล้วก็ตรงลิ้นนี่เนาะเนี่ย ลิ้นก็เป็น reflect แบบนี้นะครับ แล้วข้างในก็จะเป็น ตรงลิ้นรองเท้าก็จะเป็นนี่ครับ เขียนว่า Rose เหมือนกันเนาะ นี่เห็นไหม โอเค ผมบอกว่าผมรู้สึกว่า <laughs> โทษที ผมรู้สึกว่าคู่เนี้ย มีกลิ่นอายต่างจาก Next 3ไหม บอกเลยว่ามากทีเดียว แต่ใกล้กับ Next 2 เลยครับเพื่อนๆ ดูจาก เนื้อผ้าแล้วจากทรงแล้วอาจจะเปลี่ยนตรงรูปทรงข้างหลัง shape อันนี้เรา unbox ในส่วนที่เรายังไม่เคย test นะ เดี๋ยวจะ test แล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีว่าพอหลังจาก test แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวขอไปลองก่อนเนาะ อันนี้คือแค่ unbox กันก่อนว่า เฮ้ย เปิดครั้งแรกใน first impression แม่งเป็นยังไงวะ ก็ ตรงนี้คล้ายๆกับก้นรองเท้าเนี่ยคล้ายๆกับAlpha Fly 3ตรงเนี้ยผมว่าช่วงล่างเนี่ยเหมือน Alpha Fly 3หมดเลย เพราะอาจจะเป็นดีไซน์ของประจำปีของแบบซีรีส์นี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เชือก เปลี่ยนใหม่ไหมเปลี่ยนใหม่แน่นอนเห็นไหม เชือกมีความสากขึ้นหนาขึ้น ผมว่าทำให้เนี่ย เวลาวิ่งไปเนี่ยมีความล็อกรองเท้าเนี่ย มั่นคงขึ้น เดี๋ยวต้องไป test กันก่อน อันนี้เรามา unbox ให้ดูก่อนว่า เป็นยังไงเนาะความแตกต่างมัน first impression ครั้งแรกนี่ เห็นครั้งแรกแล้วเป็นยังไงนี่ครับ คู่มันเป็นอย่างนี้นะ โอเคอย่างนี้นะครับ พื้นใหม่ แต่ความรู้สึกเหมือนคนที่ชอบหนึ่งนอบสองเนี่ยน่าจะโดนใจอยู่ แล้วก็นี่ครับ ป้าย Zoom X ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย โอเค แล้วเดี๋ยว ผมก็จะขออนุญาตไป test อันนี้คือแผ่นรองมาก็คือ ทุกคนรู้ไหมว่าแผ่นนี้คืออะไรนะฮะ อันนี้เป็นลาย swoosh เนาะจริง ๆ แล้วเนี่ย แผ่นตัวเลขเนี้ยก็คือเป็นหมายเลขเวลาของคนที่ลองรองเท้ารุ่นนี้ ของทุกกล่องนะถ้าใครมีเห็นตรงนี้ก็คือ หมายเลขพวกนี้จะเป็นเลขที่ไม่ซ้ำกันเลย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีเวลาของทุกคนเนี่ยที่ลองแบบรองเท้ารุ่นนี้เขียนไว้นะครับเป็น story แล้วก็มี swoosh ใหญ่ๆนะ อยู่ในกระดาษเอที่เห็นไหมไกลๆโอเค จริงๆแล้ว แต่ละกล่องแต่ละรุ่นรองเท้าเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กล่องก็เป็นปกติ สีขาวก็จะเป็นอย่างนี้เนาะรุ่น Premium Racing ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่สีเนี่ยเขาเรียกว่า Velvet Brown นะครับ Velvet Brown Pearl Black โหไข่มุกดำปะเนี่ย นี่สีประมาณนี้นะฮะ Velvet Brown Pearl Black โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ไป test ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกแรกสำหรับผมนะ เป็นยังไง แล้วก็ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากกลับมาวิ่งด้วยนี่ครับ แต่ถุงก็โคตรเจ๋งเลย ถุงเป็นคล้ายๆแบบถุงกาแฟดูดิ เป็นรองเท้าแบบ อะไรอย่างเงี้ย โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมไป test ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ขอบคุณที่ติดตาม คลิปกันนะครับ